สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวขวัญจิรา ชำนาญกุล ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู ณ โรงเรียนจัตุรัสวิทยานุกูล อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต สาม ค่ะ ซึ่งวันนี้จะมานำเสนอการจัดการเรียนรู้แบบผสมผสานผ่านการใช้แพลตฟอร์ม หรือ Blended Learning through Digital Platform ค่ะ จากการจัดทำนวัตกรรมในครั้งนี้นะคะ เริ่มจากปัญหาสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้สถานศึกษาไม่สามารถเปิดจัดการเรียนการสอนได้ตามปกติ นอกจากนี้นะคะ นักเรียนยังขาดอุปกรณ์สื่อสาร อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง และเนื่องด้วยโรงเรียนจัตุรัสวิทยานุกูล เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดใหญ่ หากหากต้องทำเอกสารประกอบการจัดการเรียนการสอน ต้องใช้งบประมาณเป็นจำนวนมาก จึงทำให้ผู้สร้างนวัตกรรม คิดที่จะสร้างนวัตกรรมการเรียนการสอนแบบผสมผสานผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์ม ซึ่งสพฐ.ได้ให้นโยบายเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ไว้ทั้งหมด ห้า on ดังต่อไปนี้ on ที่ หนึ่ง คือ On Site คือการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียน on ที่ สอง คือ On Hand คือการเรียนโดยครูเป็นผู้จัดทำใบงานหรือแบบฝึกหัด on ที่ สาม คือออนไลน์ การจัดการเรียนการสอนผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต และ on ที่ สี่ คือ On Demand คือการเรียนผ่านเว็บไซต์ และ on ที่ ห้า คือ On Air คือการเรียนผ่านโทรทัศน์ค่ะ จากทั้งหมด ห้า on นะคะ ผู้สร้างและพัฒนานวัตกรรมได้เลือกการเรียนการสอนแบบ On Hand ร่วมกับการเรียนการสอนแบบออนไลน์ เรียกว่า Blended Learning หรือการเรียนรู้แบบผสมผสาน ซึ่งครูผู้สอนเป็นผู้ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ ใบงาน ใบความรู้ แหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายได้ด้วยตนเอง โดยให้ผู้เรียนสามารถสืบค้นข้อมูลผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้ทุกที่ทุกเวลา หากนักเรียนไม่เข้าใจบทเรียนก็สามารถเข้ามาศึกษาหรือทบทวนซ้ำได้ นอกจากนี้นักเรียนยังสามารถส่งงานผ่านระบบออนไลน์ และทำแบบทดสอบและแบบประเมินผ่านระบบออนไลน์ได้ด้วย ทำให้ผู้เรียนสามารถทราบผลคะแนนของตนเองได้ทันที และยังเป็นการประหยัดทรัพยากรในการจัดทำใบงานและใบความรู้ และแบบทดสอบอีกด้วยค่ะ สำหรับด้านซ้ายมือนะคะ เป็นห้องเรียนออนไลน์ที่ชื่อว่า Fun Sci by ครูต้นหลิว เป็นการจัดการเรียนการสอนนะ โดยใช้รูปแบบ Blended Learning ซึ่งผสมผสานระหว่างการเรียนแบบ on hand คือมีการจัดเตรียมใบงานและใบความรู้ แหล่งเรียนรู้ไว้ให้ผู้เรียน และมีการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ คือเมื่อนักเรียนเรียนรู้เสร็จแล้ว คุณครูและนักเรียนจะมีการเข้าร่วมห้องเรียนออนไลน์ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในหัวข้อที่นักเรียนได้เรียนมาก่อนหน้านี้ค่ะ จุดประสงค์ในการพัฒนานวัตกรรม หนึ่ง เพื่อพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสาน ผ่านการใช้แพลตฟอร์มดิจิทัล หรือ Blended Learning through Digital Platform สอง เพื่อประเมินความพึงพอใจในการใช้นวัตกรรมการเรียนรู้แบบผสมผสานผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์ม สำหรับกรอบแนวคิดในการพัฒนานวัตกรรมนะคะ เริ่มต้นคือนักเรียนส่วนใหญ่มีความพร้อมในการใช้อุปกรณ์ สื่อสารและอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงในการเรียนแบบออนไลน์ในระดับค่อนข้างต่ำ และนอกจากนี้เนื่องจากเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ จึงขาดงบประมาณในการจัดทำใบงานและใบความรู้ ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ผู้สร้างนวัตกรรมจึงได้คิดนวัตกรรม Blended Learning through Digital Platform หรือการเรียนรู้แบบผสมผสานผ่าน Digital Platform เพื่อเป็นการตอบสนองต่อการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ ซึ่งมีกรอบแนวคิดทฤษฎีดังต่อไปนี้ แนวคิดที่หนึ่ง คือการจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์ โดยการจัดการเรียนรู้ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ซึ่งประกอบไปด้วยเครื่องมือสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรือคอมพิวเตอร์ โดยมีแหล่งเรียนรู้ ที่หลากหลาย เพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนรู้และเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้ แนวคิดที่สอง คือแนวคิดการเรียนรู้แบบ on hand คือคุณครูจะมีการสร้างใบงานและใบความรู้ แบบฝึกหัดคู่มือและชุดกิจกรรมไว้ให้นักเรียน ให้นักเรียนได้เข้าไปฝึกทำและทดสอบตัวเองว่าตนเองมีองค์ความรู้มากน้อยแค่ไหน แนวคิดที่สาม เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์ม เนื่องจากสมัยนี้นักเรียนส่วนใหญ่ถนัดในการใช้เทคโนโลยีในการสื่อสารและการเรียนรู้มากขึ้น ดังนั้นผู้พัฒนานวัตกรรมเลยเลือกใช้การจัดการเรียนการสอนผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์ม เพื่อให้นักเรียนได้เข้าถึงองค์ความรู้ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต และนักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาไม่จำเป็นต้องเรียนรู้เฉพาะในห้องเรียนเท่านั้น นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ที่บ้าน ศึกษาเพิ่มเติมหากไม่เข้าใจก็สามารถกลับมาทบทวนซ้ำหรือสอบถามคุณครูได้ นอกจากนี้ผู้เรียนยังจะต้องตกผลึกความรู้จากการเรียนแบบออนไลน์ผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์ม จึงต้องอาศัยองค์ความรู้หรือกรอบแนวคิดเกี่ยวกับ Constructivism ในการสร้างองค์ความรู้ของผู้เรียนค่ะ สำหรับนวัตกรรมนะคะ ดิจิทัลแพลตฟอร์มในการสร้างห้องเรียนออนไลน์ของดิฉันประกอบไปด้วยแพลตฟอร์มที่อยู่บนระบบคลาวด์ดังต่อไปนี้ แพลตฟอร์มที่ หนึ่ง คือ Google Meet ใช้ในการประชุมทางไกล แพลตฟอร์มที่ สอง คือ Google Sheets ใช้ในการรายงานคะแนนผลความก้าวหน้า แพลตฟอร์มที่ สาม คือ Google Form ใช้สร้างใบงานและแบบทดสอบออนไลน์ แพลตฟอร์มที่ สี่ คือ Google Slide นะคะ ใช้ในการสร้างสื่อการสอนและสไลด์การสอน แพลตฟอร์มที่ ห้า Class ทู เป็นแพลตฟอร์มในการสร้างใบงานแบบ Interactive ค่ะ ให้นักเรียนสามารถมีปฏิสัมพันธ์ ใบงานที่ หก เอ่อ ขออภัยค่ะ แพลตฟอร์มที่ หก คือ Play Process Play Process นะคะ เป็นการสร้างวิดีโอแบบมีปฏิสัมพันธ์ แพลตฟอร์มที่ เจ็ด คือ Live Worksheet เป็นใบงานออนไลน์ที่นักเรียนสามารถเข้าไปทำผ่านระบบออนไลน์ได้ แพลตฟอร์มที่ แปด นะคะ ก็คือ Padlet นะคะ Padlet เป็นกระดานความรู้ที่ให้นักเรียนเนี่ยสามารถโพสต์องค์ความรู้ หรือโพสต์ใบงานหรือกิจกรรมของตนเองได้ โดยไม่จำเป็นต้องใช้กระดาษค่ะ และแพลต แพลตฟอร์มที่ เก้า นะคะ ก็คือ Wordwall เป็นแพลตฟอร์มในการสร้างใบงานออนไลน์ให้นักเรียนสะดวกสบายในการทำใบงานออนไลน์ไม่จำเป็นต้องปริ้นใบงานออกมาหรือเขียนใส่สมุด เป็นการช่วยลดทรัพยากรในการจัดทำใบงานและใบความรู้ค่ะ และแพลตฟอร์มสุดท้ายนะคะ เป็นแพลตฟอร์มที่ใช้เกี่ยวกับการสื่อสาร นั่นก็คือเป็นห้องเป็นห้องที่ที่ใช้ในการติดต่อสื่อสาร นั่นก็คือ ไลน์ Application ค่ะสำหรับขั้นตอนในการดำเนินกิจกรรมนะคะ ขั้นแรกผู้วิผู้พัฒนานวัตกรรมก็ได้ศึกษาข้อมูลพื้นฐานว่าผู้เรียนหรือบริบทมีความพร้อมในการเรียนออนไลน์หรือ on hand หลังจากนั้นก็จัดเก็บองค์ความรู้กำหนดปัญหาและความต้องการโดยการจัดลำดับปัญหาที่ต้องแก้ไขก่อน เมื่อเราทราบปัญหาแล้วเราก็ตัดสินใจและออกแบบนวัตกรรม ซึ่งผู้พัฒนานวัตกรรมได้ออกแบบและเลือกการสอนแบบผสมผสานในการใช้ดิจิทัลแพลตฟอร์ม เมื่อตัดสินใจแล้วก็จะสร้างนวัตกรรม เรื่องการผสมการเรียนรู้แบบผสมผสานผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์ม และประเมินความพึงพอใจค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นภาพกิจกรรมการเรียนการสอนผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์ม อันนี้เป็นการเรียนรู้ผ่าน Google Meet อันนี้เป็นใบงานนะคะที่ทำจาก Live Worksheet ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นแบบทดสอบที่ทำจาก Google Form อันนี้เป็นใบงานที่ทำจาก Wordwall นะคะ อันนี้เป็นใบความรู้ค่ะ โดยใช้ Class ทู นะคะ อันนี้เป็นวิดีโอนะคะแบบ Interactive นะคะ ใช้ Preposys นะคะ อันนี้เป็นกระดานความรู้ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นตารางเช็คงานแล้วก็ลิงก์ในการส่งงานผ่านแอป Google Sheet ค่ะ หลังจากนั้นก็มีการสะท้อนผลการเรียนรู้นะคะ แล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนวัตกรรมผ่าน Facebook ส่วนตัวค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ